งานวันเกษียณอายุราชการนะครับของ ตาสอบุญมานะครับสอบุญมานี่คือท่านสอบุญมานี่เป็นข้าราชการ อยู่โรงพยาบาลหนองคายนะครับวันนี้เป็น ญาติทางพี่น้องของทาง สื่อเก๋แก่นะครับ จัดงานให้แก หลานๆตั้งใจมากนะครับที่จะร้องเพลงหรือว่าเล่นเพลงให้คุณตาฟัง เชิญคุณตาด้านหน้าเลยครับ ขอตบมือให้กับ คุณตาสอบุญมาด้วยครับ ขอให้คุณตา ท่านได้กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ภูเขียวบ้านเรานะครับท่านมาแต่ไกลมากเลยเดินทางมาไกลแล้วก็ลูกหลานก็ตั้งใจจะเล่นตั้งใจจะ ทำอะไรให้คุณตาได้มีความภาคภูมิใจนะครับ
ครับ ขอบคุณมากแขกผู้มีเกียรติที่เคารพที่เสียสละเวลามาวันนี้ ที่ให้การสนับสนุนของหลานสาวผม ครับผมคนจังหวัดหนองคายในอำเภอเมืองหนองคายครับ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหนองคาย เกษียณวันที่ 30 กันยา ที่ผ่านมานี้เองครับผม จากใจจริง ของน้าของ อาวและพี่ๆน้องๆทุกท่าน ไม่มีสิ่งหนึ่งใดครับที่จะกล่าวต่อไปนี้ แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมขอ กล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่าน ที่มีน้ำใจและก็ขอฝาก หลานสาวและหลานเขยด้วยนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องสิ่งใดก็ขออภัยในมาที่ด้วย ผมขอ อัญเชิญ พรทิพย์ 4 ประการ จะกล่าวให้ท่านทุกท่าน ใกล้จะออกพรรษาแล้ว ท่านที่งดเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือนครบไตรมาสก็คงจะ ถ้าจิตแท้จริงก็คงจะเข้าพรรษาดื่มออกพรรษาไม่ดื่มก็คงจะดีนะครับผมเพราะว่าระยะเวลารักษาสุขภาพคงจะดีกว่ากันเพราะว่างั้น ขออวยพรว่า อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปัจจจิโนจัตตารโร ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อันมนพรเพิ่มดีมี 4 อย่าง คือ 1 สร้างเสริมบรรลุที่รู้ไข 2 ผิวพรรณนั้นจะงามไม่สามไป 3 สุขใจกายใจพร้อมเรามั่งมี 4 กำลังกายใจจะใหญ่ยิ่ง พร้อมทั้งสิ่งที่รักและศักดิ์ศรี เป็นพรชัยจากใจที่ทำดี ตนเป็นสีของตนผลจึงตาม ขอบคุณมากครับ เอา พิธีกร ติงลี่ครับติงลี่ ให้หลานสาว บรรเลงเพลง แบบซออู้ก่อน เพลงอะไร อาเชิญบาสีสุขวน ไปฮะอาเชิญ
เดี๋ยวต้องขอ ประทานอภัยแขก ครั้งหนึ่งนะครับ เราจะทำพิธีการแค่นิดหน่อยนะครับ เป็น เขาเรียกว่าน้ำจิ้มนะครับ ให้ฟังให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับที่ให้มีความภูมิฐานสำหรับผู้ใหญ่นะครับ จะมี การ เอิ้นบ้านเฮาเอิ้นว่าผูกคอต่อแขนนะครับเนาะ อีสานบ้านเฮาว่าผูกคอต่อแขนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นวาจังสันนะครับเนาะ อันนี้ท่านก็เดินทางมาจากทางไกลเพื่อมา งานที่ว่าลูกหลานได้จัด ให้นะครับ ลูกหลานได้เล่นให้ ลูกหลานตั้งใจมาเฉพาะสีซออู้นี่นะครับ ก็มาตั้งใจมาจากทางไกลนะครับ คนที่มาจัดงานหรือว่ามาอะไรพวกนี้คือตั้งใจมาจริงๆ แขกที่มาในงานบ้านเราวันนี้ก็ตั้งใจมาจริงๆนะครับ คือเรา มีความที่ว่า พี่น้อง คือเพิ่นว่า คือจังเพิ่นว่าเมืองอีสานนะครับไผว่าเมืองอีสานเศร้าให้จูงแขนเข้ามาเบิ่งเพิ่นว่า ร้านติงลี่นะครับยังตั้งอยู่เจ้าโก้มันที่เศร้ามันจังไดมันว่าจังซี่นะครับนะ อันนี้ ให้ฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมีน้ำใจมาก ลูกหลานก็ตั้งใจเล่นลูกหลานมาจัดงานให้เพิ่นมีความสุขและก็สนุกสนานนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะ สำหรับท่านที่อยากดูบรรยากาศ เรียบๆง่ายๆมีความสุขนะครับสนุกสนานพื้นบ้านเราวันนี้นะครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ search เข้าไปใน Google เลยนะฮะหาคำว่าร้านติงลี่หมูกระทะเกาหลีนะครับท่านจะเจองานของวันนี้นะครับ ท่านที่จัดงานเลี้ยงวันนี้ก็เป็นทีมงานของแซนดี้นะครับตั้งใจมาจากจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับไม่ใช่มาใกล้ๆนะครับ ครับผมน้อง แซนด้าแซนดี้นะครับมาจัดงานเลี้ยงมาเป็น พิธีกรรมพิธีกรอะไรของเราก็ว่ากันไปนะมากมายก่ายกองนะครับ ปกติเราก็จะมีคอนเซ็ปต์เยอะมากมายกว่านี้นะครับแต่เราเตรียมการ ยังไม่ทัน จริงๆมันก็จะมีลูกมีหลาน มาฟ้อนมารำไทยด้วยนะครับภายในวันนี้จริงๆพิธีการจะมีอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้ ก็มีอุปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เราก็ได้ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขกับการ ดื่มและก็ทานอาหารกับทางร้านติงลี่หมูกระทะของเรานะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็แขกผู้มีเกียรติก็มีน้ำใจทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้เดินทางมา ร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าของเราจัดงานในระบบที่ว่า เป็นคอนเซ็ปต์ของทางร้านนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานวันคล้ายวันเกิด แล้วก็งานอะไรงานแต่งงานหรือว่างานประเพณีอะไรต่างๆนะครับ ถ้า ให้ความไว้วางใจกับทางร้านของเรานะครับมันก็จะออกมาสเต็ปที่ว่า เป็นกันเองกันเองแบบ ประเพณีบ้านเราอย่างนี้แหละฮะ ง่ายๆ
โอ้ยไม่ได้ผู้จัดการครับผมนี่ไง เริ่มจะชนบ่อยแล้วนะ กลับบ้านได้หรือเปล่าเนาะว้าขนาดนั่งจากบ่ายโมงถึง 2 ทุ่มยังอยู่ได้เลยเนาะอันนี้ยังไม่ถึงโอ้ยเป็นคิว ใครเขาก็ว่ากันอย่างนั้นแหละเข้ามาในร้านนี้จนเพราะว่ามันไม่มีพัดลม จนร้อน
ครับก็ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆที่ตั้งใจมาในวันนี้นะครับมาจากทางไกลมากมายก่ายกองนะครับคุณป๋าแกก็คุณตาแกก็ให้ความอนุเคราะห์ลูกหลานนะครับ วันนี้เราจะร่วมงานฉลองตัดเค้กกันเลยดีไหม งั้นโอเคเลย ครับผม เรามา งานวันคล้ายวันเกิดถ้าขาดเค้กก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับถ้าไม่ได้ตัดเค้กมันก็จะผิดแนวอีกใช่ไหมผมว่า ครับผมก็ ขอเชิญร่วมถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติทางญาติพี่น้องแล้วก็ทางแขกทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็มีสำหรับแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับสำหรับคุณ นฤพลนะฮะนฤพลกัดชัยภูมิด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของทาง ลูกค้าอีกมุมหนึ่งนะครับก็ขอเชิญท่านด้วยนักดนตรีครับเชิญครับ